สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนสายชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้พบกับครูณัฐการสังกรมหรือครูนัทนะคะ รับหน้าที่เป็นตัวแทนจากคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาพบปะพูดคุยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนได้รับทราบนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทุกๆท่านก็น่าจะทราบแล้วว่าโรงเรียนอนุบาลลำรายของเราได้เปิดจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หรือแบบปกติ นั่นก็คืออนุญาตให้เด็กๆเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรามีนักเรียนนะคะที่มีความประสงค์มาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยจำนวน 47 คนด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าจำนวนเนี่ยไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะ คุณครูในแต่ละห้องแต่ละคนเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าน่าจะปลอดภัยนะคะสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของสายชั้นประถมศึกษาที่ปีที่ 5 ของเรานะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่ 1 นั่นก็คือ on-site นะคะ on-site ก็คือนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนสำหรับนักเรียนที่ผู้ปกครองเนี่ยอนุญาตแล้วก็มีความประสงค์มีความต้องการที่จะให้มานะคะ แต่ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วนักเรียนที่เหลือล่ะ ถ้าเขาอยากจะมาเนี่ยจะมาได้ไหมนะคะ เดี๋ยวช่วงปลายเดือนธันวาคมนะคะ คุณครูในสายชั้นป.5 เนี่ยก็จะทำการสำรวจแล้วก็สอบถามท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีความประสงค์ที่จะให้บุตรหลานของท่านหรือให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนไหมในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ก็จะเป็นการสอบถามเดือนต่อเดือนด้วยกันนะคะ นี่คือรูปแบบที่ 1รูปแบบที่2นะคะ จะเป็นการเรียนนะคะในรูปแบบออนไลน์นะคะ การเรียนในรูปแบบออนไลน์ก็จะต้องมีแอปพลิเคชัน Google Meet นะคะ แล้วก็ Google Classroom นะคะ ที่นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านจะต้องโหลดนะคะ เมื่อโหลดแล้วเนี่ยนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ของการเปิดเรียนในแต่ละวันเนี่ย คุณครูประจำชั้นในแต่ละห้องก็จะส่งรหัสให้ ส่งลิงก์ให้นะคะ นักเรียนก็จะต้อง Copy รหัสเนี่ยไปลงใน Google Meet นะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนนะ ได้เจอหน้ากับคุณครูที่สอนเพื่อนๆอยู่ที่โรงเรียน แล้วก็ได้เจอบรรยากาศของเพื่อนๆที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะคะ นี่คือรูปแบบที่ 2 รูปแบบที่ 3 นะคะ ซึ่งจะเป็นรูปแบบหลักของการจัดการเรียนการสอนของสายชั้นป.5 ของเรา นั่นก็คือรูปแบบคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนหน้านี้ ครูนัทเนี่ยเคยแจ้งไปนะคะ บอกว่าคุณครูเนี่ยจะไม่ทำคลิปวิดีโอแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นภาระอันหนักหน่วงมากเลยนะคะ แต่ไปไปมาๆแล้วเนี่ย เมื่อลองมาใช้นะคะ เทสระบบเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาของการเปิดเรียนเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามีปัญหามากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ของทางโรงเรียนนะคะ ทำให้การจัดการเรียนในรูปแบบออนไลน์เนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ ฉะนั้นตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป คุณครูในแต่ละวิชาก็จะกลับมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเรียกรูปแบบการเรียนนี้ว่า on demand นะคะ การเรียนในรูปแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเนี่ย มีตารางเรียนวิชาอะไรนะคะ คุณครูก็จะต้องจัดทำคลิปวิดีโอแล้วก็จะต้องส่งไปให้กับท่านผู้ปกครองในไลน์ทุกๆเช้านะคะ หรือนะคะถ้าใครนะได้ไปกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของสายชั้นป.5 ของเรานะคะ ห้องเรียนป.5 อนุบาลลำรายนะคะถ้าสามารถเข้าไปกดได้นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเริ่มใช้คลิปวิดีโอเป็นหลักนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน วันนี้อินเทอร์เน็ตไม่พร้อมนะคะ หรือคุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยอินเทอร์เน็ตไม่แรงพอนะคะ นักเรียนก็สามารถไปเรียนรู้แล้วก็ทำงานทำแบบฝึกหัดผ่านคลิปวิดีโอได้นะคะ อันนี้คือรูปแบบที่ 3 รูปแบบที่ 4 ก็คือ on hand นะคะ on hand ก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ โดยที่จะต้องมีท่านผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ดูแลอีกทีหนึ่งนะคะ รูปแบบ on hand เนี่ยก็จะเรียนรู้นะคะ ผ่านใบงานนะคะ ใบความรู้นะคะ แบบฝึกหัดหนังสือเรียนที่แจกให้ไป ทุกเช้าในไลน์นะคะ ของแต่ละห้องนะคะ ก็จะได้รับกำหนดการสอนนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านเนี่ย นักเรียนก็จะได้รับเอกสารที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนว่ากำหนดการสอนนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะบอกละเอียดเลยว่านักเรียนจะต้องเรียนเนื้อหาอะไร จะต้องทำภาระงานอะไรส่งนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปเปิดแล้วก็ศึกษาได้นะคะ อันนี้คือรูปแบบการเรียนการสอนของสายชั้นป.5 ของเรานะคะ เรื่องต่อมานะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะมีการปรับนะคะเปลี่ยนตารางนะคะ2วิชาด้วยกันนะคะ วิชาแรกนะคะ นั่นก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ปกติแล้วเนี่ยวิชาวิทยาศาสตร์จะสอนในคาบที่1นะคะ วันพฤหัสบดี ย้ายนะคะ สลับกับวิชาสังคมศึกษา ซึ่งสอนในวันศุกร์คาบ1นะคะ สลับกันเนาะ วิทยาศาสตร์จะไปสอนวันศุกร์คาบที่1นะคะ สังคมที่สอนอยู่ในวันศุกร์คาบที่1จะย้ายมาสอนในวันพฤหัสบดีคาบที่1นะคะ มีการสลับตารางเนื่องจากมีนักศึกษาสังเกตการสอนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงมีการปรับแล้วก็เปลี่ยนตารางนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะนะคะ เรื่องต่อมานะคะ เรื่องงานที่นักเรียนเนี่ยค้างค้างเอาไว้ในทุกๆวิชาเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ น่าจะไม่เกินวันศุกร์นี้นะคะ คุณครูแต่ละวิชาเนี่ยจะทำการตรวจงานของนักเรียนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ แจ้งนะคะท่านผู้ปกครองนะคะว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยค้างงานไหนบ้างนะคะก็ขอให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะถ้าหากงานค้างเนี่ยนะคะก็ขอให้ดำเนินการจัดทำแล้วก็รีบส่งโดยเร็วนะคะอยากให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะของการทำงานส่งนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะคะ จากการเรียนการสอนในรูปแบบนี้มาเป็นระยะเวลา1เทอมแล้วก็กับอีก1เดือนกว่าๆแล้วนะคะมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วฉะนั้นงานที่มันค้างอยู่นะคะก็ขอให้ รีบเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพอปลายเทอมเนี่ยนะจะได้ไม่ต้องมามีปัญหานะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็จะต้องเอางานเอาคะแนนพวกนี้มารวบรวมทำเป็นเกรดเฉลี่ยใน ปลายภาคเรียนของป.5 นะคะเพื่อที่จะนำเกรดเฉลี่ยนี้เนี่ยส่งนักเรียนขึ้นชั้นป.6 นั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะครูนัทก็ฝากไว้นะคะเรื่องรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนก็เรียนตามตารางนะคะทั้งนักเรียนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะเรียนตามตารางเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะแล้วก็มีงานที่ค้างค้างนะคะคุณนัทเป็นห่วงนะคะงานใครไม่เคยได้ทำส่งเลยนะคะปล่อยมานานมากแล้วนะคะรีบทำเลยนะคะก่อนที่มันจะปิดเทอมเนาะก่อนที่มันจะหมดภาคเรียนแล้วนักเรียนมาปั่นทีหลังเนี่ยมันจะไม่ทันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะถ้าหากท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะมีข้อสงสัยนะคะอยากให้ครูนัทตอบคำถามหรืออยากให้คุณครูแต่ละห้องตอบคำถามนะคะหรืออยากที่จะสอบถามอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณครูนะคะช่วยอะไรนะคะสามารถที่จะโทรสอบถามคุณครูประจำชั้นได้โดยตรงนะคะหรือว่าจะไลน์มาส่วนตัวก็ได้นะคะครูนัทก็ยินดีที่จะช่วยท่านผู้ปกครองเนี่ยนะคะแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลเด็กๆนะคะเสมือนว่าเป็นแม่อีกคนของบุตรหลานของท่านเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูนัทมีเรื่องประชาสัมพันธ์แล้วก็พบปะท่านผู้ปกครองแค่นี้นะคะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของครูนัททุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ